ผมไม่อยากเชื่อว่ามีคนเอาไอเสียงตลก meme จีนที่น่ารำคาญจัดๆนี่มาทำให้ตลกได้ <laughs> ใส่กบ เอ้ย yo what's up ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชิทโพสเค็มๆนี่คือมะเมียวเดส และนี่คือผม karosPPM ได้เวลากลับมาคลายเครียดด้วย meme และทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเรียกว่าไร้สาระละอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเอาล่ะ ลุยเลยตอนนี้ พี่ดูผมก่อนนะครับ PPM นะครับโอ้โหแค่หน้าโพสต์ก็ไม่อยากดูแล้ว ติดลิขสิทธิ์ เงียบกริบเลย เล่นใน Facebook เดี๋ยวนี้ก็ไม่รอดแล้วฮะล่อมาซะเต็มเพลงเชียว กระดาษทิชชู่ปะ
那个，你没事吧？
อ๋อนางร้องไห้ก็เลยเอากระดาษทิชชู่ให้
お前はもう死んでいる。
Uy, binabangungot ka.
น้องกำลังฝันดีมึงไปปลุกน้องทำไมกัดเบงเลย
Uy, binabangungot ka.
กูกำลังฝันดีไอ้เป็ดกูรู้สึกได้ถึงความโกรธของหมานั่นกูก็รู้สึกเพื่อนถ้าฝันดีขนาดนั้นกูก็ไม่อยากตื่นหรอกเฮดบัตของคุณอาหาเลน
おはよう。あ、教科書、お弁
向かってくるのか。
私。
次回お前が
おはよう。あ、教科書、
เข้าใจนะว่าข้ามจักรวาลได้
お弁
แต่กูไม่คิดว่าจะข้ามจักรวาลไปโดนต่อยน้องอาเนียกูเถื่อนจังวะ นี่มันเที่ยงอยู่เลยพวกเองจัดปาร์ตี้แล้วอย่างนั้นเหรอ ปาร์ตี้ที่นรกไหนวะเนี่ย
It's 12:30 o'clock and you guys are having a party? Without me?
Hey, that's my boy! Play that shit, Biscuit Lips!
เฮ้ คอมึงต้องยาวไม่พอ reflex ในการแบบรับแรงกระแทกของสมองต้องได้เรื่องด้วย ทั้งคลิปกูดูแค่ moment นี่แหละบอกตามตรงครับขอเปิดวนอีก 8-9 ล้านรอบกูก็แหมปาร์ตี้ในนรกนี้คุณภาพจริงๆว่ะ <laughs> meme นี้อีกแล้ว
Are you winning song?
Yes, Dad. Dad, you disturbed me.
<laughs> มีใครอธิบายให้ผมฟังได้บ้างว่าไอ้มีมเปรตที่มันมาจากไหนยังไง
Silence, wench. I do not wish to be horny any more.
<laughs> meme ซ้อน meme กูชอบ meme เมื่อกี้ว่ะถึงแม้ meme สุดท้ายจะน่าเกลียดไปนิดนึงแล้วก็ปล่อยมันตายเถอะแต่กูชอบไร้สาระแบบคุณภาพครับผมขาดการเชื่อมต่อกระทันหัน <laughs> ช่วยลุ โอ้น้อง ผมฟันธงได้เลยฮะค่ายเกมที่สร้างแมวตัวนี้ครับผม Bethesda มาแบบเดียวกับ Skyrim ขอดูคอมเมนต์แป๊บ ผมไม่อยากเชื่อว่ามีคนเอาไอเสียงตลกmeme จีนที่น่ารำคาญจัดๆนี่มาทำให้ตลกได้ <laughs> ใส่กบ <laughs> มีแมวเมื่อกี้ก็ว่าเจ๋งแล้วนะไอ้กบนี่ขำกว่าอีกอะ <laughs> What the fuck ความฮาในบางครั้งก็มาในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงฮะเลดแจ็ค ก็ ถ้าให้ผมเดานะรอบนี้จระเข้หมุน ว่าแล้ว
To spin.
เนี่ย อะไรบนโลกที่หมุนได้มันหมุนหมดอ่ะเห็นหมุนมาเดือนหนึ่งแล้วแล้วดูคนแชร์ดิ300กว่าแชร์ไม่มีอะไรดูนอกจากของหมุนกันแล้วใช่ไหมเนี่ย 8,100 แชร์ กูตัดคลิปเกือบตายแชร์ 800 นี่เลหมุนโง่ๆ8,000 ปาดติโทอ่ะมาอีกแล้วครับทุกคน รอบนี้ผมไม่ทายว่าอะไรหมุนฮะ โมไอหมุน เอ้านี่อะไรหมุนให้ทาย ผีหมุนฮะ Genius อันนี้อะไรหมุนให้ทาย ปูหมุน Fucking genius ความเข้ากันที่ perfect แต่นี้มีคนทำ meme นี้อยู่เหรอเนี่ย ผมไม่ได้เรียกเข้ากันได้นะ กูเรียกว่าคาดไม่ถึง มึงถึงขั้นวิ่งชนขยะเลยเหรอเพื่อน ผมชอบความกล้าของชายคนนี้ และความดังของเสียงถังขยะบ้านเขาฮะ10 เต็ม 10เอาไป7 วันฮะเลแจ็คไปหมุนของที่บ้านให้สนุกเลยนะ7 วันเนี่ย The fuck what? อันนี้คนขับรถชนเอเลี่ยน พยายามจะเอามันใส่หลังรถ แล้วมีตัวแม่เดินออกมาจากป่าแล้ววะ นี่กูโดนอิเซ็กไคแล้วกูอยู่โลกไหน กูอยู่โลกเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ใช่ไหมเป็นเหตุผลที่เอเลี่ยนไม่มาเยี่ยมเราสักทีเนี่ย <laughs> มีชายใส่ชุดหนังลักพาตัวลูกมันนี่เอง <laughs> ผมให้รูปคนตัวดำๆอย่างนี้นึกถึงอยู่ meme เดียวเลยบอกตามตรง กลัว กลัว กลัวแล้ว meme เดี๋ยวนี้มันกันหมด มันเป็นภาษาสื่อสารกันของมนุษย์ มันเป็นภาษาสื่อสารกันของแบบมนุษย์ถ้ำเหรอวะ ถ้าเต้นอย่างเงี้ย ความบ้าคลั่งความโกลาหล ยุ่งเหยิงและ chaos meme นี่มีครบ
上面顶了，
ที่ 玩广告。
看一下พี่นะ
Nice work, bitch.
เสียงไมค์โคตรคมอ่ะ เย้ขอดูอีกรอบสองรอบเลย ขอฟังอีกรอบ
ทำไมตีวะใช่ขยับไม่นะ
Nice work, bitch.
Nice work bitch นอกจากไมค์ดีไม่พอยังมีอารมณ์ขันอีกฮะ นี่แหละเกมใช้ไมค์ในอุดมคติครับผมสักวันผมอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้มั่ง แต่อย่าพูดถึงสควิดเกมประเทศไทยนะครับผม
กูกลับมา
กูจะบอกว่ามันไม่ต้องกดก็ได้พวกโง่
ทำไมเหี้ยมึงไม่ค่อยเล่นเลยเหี้ยเห็นกับตัวหายเลยขยะมา จะไปตัวมันพ่อมึงไงพวกเหี้ย รวมมากพ่อ
อย่าไปยุ่งกับอะไรที่เปิดไมค์ได้ในเซิร์ฟไทยเลยเชื่อผม สยองขวัญ มิกูเปลี่ยนไปเยอะเลยว่ะสิ่งมีชีวิตนี่คืออะไรฮะ มีใครเตรียมปืนไฟไว้ยัง
มันพลิกตลก
กูกลัว <laughs> ยังมีคนอุตส่าห์งุยนอนด้วย มีตรงไหนให้งุยวะเนี่ย ดูสภาพสิ นอนในไมค์ครับ อันนี้ผมสงสัยมานานแล้ว ผมเคยเห็นแมวเตะตัวเองเหมือนกันนะ มันเกิดจากเส้นประสาทของตีนแมวกระตุกหรือว่ายังไงลวกวิญญาณแมวเนี่ยมี9ดวงจริงๆ แล้วจากการเลียเท้าตัวเองของแมวตัวนี้ก็คือ วิญญาณดวงนั้นไม่พอใจมันก็เลยเตะปากตัวเองเลยเมื่อคุณดูการ์ตูนมากไปแล้วไปขับรถ
破片は一つ残らず破壊する。ライザーソードを使う。
ライザーシステム作動。
แขนซ้ำ
トランザム
เย้ จะมีกี่คนเก็ตปะเนี่ย ในช่องนี้มีกี่คนที่ดู Double O Raiser ไม่ใช่ Double O ดิกันดั้ม Double O คิดถึงว่าการ์ตูนนี้ผมไม่ได้ดูมานานแล้วนะเรื่องกันดงกันดั้มเนี่ยแต่ผมชอบภาคนี้ที่สุดแล้วฮะกันดั้มโคตรเท่เลยก็ถ้าเกิดใครชอบดูเรื่องกันดั้มแล้วก็อยากดูเพื่อความเท่ของหุ่นเฉยๆครับผมภาคนี้ผมว่าหุ่นเท่สุดแล้วอ๋อแล้วเพลงเปิดโคตรบ๊อบเลยด้วย Yes อดีตที่แสนหวานพอไม่มีวันได้ไปโลกอนิเมะหรอก
Stop that! You're not going to the anime world.
Or what?
God Damn it meme นี้อีกแล้ว What the fuck is this meme มันคืออะไร นี่ผ่านมาเดือนแล้วกูยังมีคำถามติดในหัวเลยว่ามันคืออะไร <laughs> นี่คือกอริลลา โอ้ใหญ่เว้ยตัวนี้
Hey guys, it's me, Flying Gorilla, from my new app on the App Store, Flying Gorilla. It's a free download, so I hope you check it out, and I hope.
แอบแฝงโฆษณาดิวะ ไอ้หายลัด กอริลลาบินครับผมไปเช็คได้ครับใครโพสไอ้รูปนี้เนี่ยกูกำลังเห็นสไปเดอร์แมนแดกทุย What อันนี้เหรอ โอ้สไปเดอร์แมนจีนนี่ท่าทางจะหิวจัดเลยว่ะอันนี้ตาดีหรือว่าความคิดพิเรนกันวะเนี่ยสไปเดอร์แมนตัวนั้นคงอิ่มไปทั้งชาติน่ะโฆษณาแบบญี่ปุ่น
綺麗になりたい。牛乳ない。
じゃあ買いに行こう。
โอ้โห ภาพระดับ 4K What the เมื่อชีวิตคือการแสดงฮะ
山田さんどちらへ？
牛乳に相談だと思ったら冷蔵庫にないから買いに行こう。
มีใครรู้บ้างว่าท่านี้เรียกว่าท่าอะไรฮะท่าเครื่องปั่นผ้าน้ำหนักเกินเหรอหรือว่าทีโพสหมาคันตูดทำไมต้องเอาก้นลากถนนวะโอ้โหมาอีกแล้วภาพแบบนี้อีกแล้วอันนี้คือต้องเดาไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นคงไม่ต้องเดาหรอกมั้ง กูว่าละ อ่ะหุ่นไม่ดีผู้ชายเลยมารับรัก โดนยิงเอาศรปักอก ไงต่อ มึงจะเต้นให้กูดูตอนไหน อ่ะลดน้ำหนักสวยละ เต้นยัง ผู้ชายขอคืนดีเพราะสวยละ <laughs> กลัวละ เดี๋ยวก่อนมึงโดนหยามทำไมมึงเต้นสวนเพื่อนตอนแรกผมเดาว่าดังนี้น่าจะแบบ เต้นเยาะเย้ยแล้วก็ตัดจบฮะสรุปไอ้นี่ก็เต้นต่อมันหมายความว่าไงบีมนี้มันล้ำลึกเกินไปที่สมองกูจะเข้าใจได้แล้ววะเนี่ยในนี้มีใคร big brain พอที่อธิบายผมเข้าใจได้มั่งฮะจงทะเยอทะยานให้ได้เหมือนกับเก้าอี้ตัวนี้ โอ้โหพายุบ้านเขาโคตรโหด หลังคาหายหมดอ่ะ Yes เดี๋ยวอันนี้รถบรรทุกใช่ไหมรถบรรทุกยังบินฮะแต่เก้าอี้นี้ยังอยู่เก้าอี้เวอร์จิลของแท้ครับผมขอเช็คอีกรอบฮะว่าเมื่อกี้รถบรรทุกหรือเปล่า ยับ รถบรรทุกครับผมหลังคาบ้านก็ไม่เหลือรถบรรทุกก็บินฮะแถมเก้าอี้ญาติมันก็ปลิวเหมือนกันครับผม แต่ตัวนี้ยังอยู่ได้อะ จงยืนหยัดแม้จะเจออุปสรรคขนาดไหนเก้าอี้พลาสติกงานวัดตัวนี้จะเป็นกำลังใจให้ท่านฮะพลังแห่งซัส
Hang on, Carter. I think I know how to take this guy down. Among Us. Hang on, Carter. I think I know how to take this guy down. Among Us.
Die from cringe <laughs> คำเตือนภาพนี้มีสัตว์ดุร้ายที่กำลังกัดกินมนุษย์โปรดใช้จักรยานในการรับชม <laughs> ผมไม่เห็นสัตว์ดุร้ายตรงไหนเลยผมเห็นแต่ขาหมูคากิ
Bagong classmate? Sali ka!
โฆษณาแฟบปะ
Pero bago shoes ko.
Binyagan na yung new shoes mo.
Putang ina mo!
Bagong classmate? Sali ka!
Pero bago shoes ko.
ปูตังอีนะ Putang ina mo! เสียงโคตรเกรี้ยวกราดเลยว่ะเป็นปูตังอีนะที่แม่งเกรี้ยวกราดที่สุดที่กูเคยได้ยิน ตรงกันข้ามกับออปติมัสพามเลยอ่ะแต่โฆษณานี้มันโฆษณาผงซักฟอกที่ไทยไม่ใช่เหรอวะหรือว่าผมจำผิดหรือว่ามันเป็นแค่โฆษณาฝรั่งเอามาแปลโดยคนไทยนี่ไว้เด็กกูหลอกลวงมาโดยตลอดเลยหรือวะเนี่ย Sound effect กับขา ผมมี sound effect นี้ใช้ในหลายวิดีโออยู่นะแต่พอมาเห็นแบบใช้จริงๆแบบนี้แล้วคือ ก็ปวดเข่า <laughs> ผมดู original แล้วฮะเขาไม่เป็นไรครับผมก็ ขาถลอกนิดเดียวครับผมที่เหลือก็คือ sound effect ล้วนๆฮะ KFC อร่อยเลียนิ้ว What? เพื่อ แค่เห็นกูก็เหนียวตัวแทนละ disgusting มึงเดินกลับบ้านยังไงเนี่ยเพื่อน จะอ้วก ผมเคยเล่นเกมที่ตัวละครเรา กินโดนัทในท่อน้ำทิ้งที่มีแต่อึผมเคยดูคลิปผู้ชายหล่นลงไปในบ่ออึผมเคยดูคลิปผู้หญิงสองคน กินอึแต่คลิปนี้ ทำกูขนลุกได้มากกว่า3คลิปที่บอกไปนั่นอีกหนุมานจะครองโลกไหนครองยังไง เกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้วะ What the fuck is happening? คืออันนี้งานบวชใครสักคนแล้วก็ หนุมานที่ บังเอิญแยกร่างได้เข้าสิงคนในงานล่ะนี่ถ้าหนุมานไม่เข้าก็น่าจะเหน็บกินแบบอาการสาหัสเลย นี่คือภาพที่เศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ไมน์คราฟ โอ้ เสียงสไปเดอร์แมนร้องโคตรปวดใจเลย โอ้ผมเข้าใจเลยฮะตอนเล่น RL ไม่ครับไก่กูตายก็อารมณ์นี้เลยอ่ะเข้าใจความเจ็บปวดมึงเพื่อนสไปเดอร์แมน ผมจะเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันเมื่อกี้กัน YouTube ไม่ให้ผ่านแต่ถ้าเกิดจะให้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เล็บ ผมบอกแค่นี้แหละเล็บอีมะเหมียวไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ธรรมดามันคือปีศาจรับใช้พี่โปกต่างหากปลอสยองนะเฮ้มันไม่มีไอ้บ้าคนไหนเอาหุ่นรองเสื้อไว้ในบ้านตัวเองหรอกตัดมาที่คือ <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้นะทุกคน แต่ผม prefer เวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันในเนี้ย <laughs> ลายเส้นโคตรงามระดับวาดการ์ตูนเลยตีมะเบี่ยวโคตรสยองเลยอะลูกศิษย์จุนจิอิโตะแน่เลยผมว่าเนี่ยงาน mass แล้วขอบคุณทุกคนที่ชอบงานนะคะขอให้ฝันถึงอีบะเหมียวนะ ก็ขอให้ชาวบ้านฝันถึงเวอร์ชันนี้แล้วกันครับผม <laughs> ถ้าเกิดจู่ๆนางกลายร่างเป็นแบบนี้ผมคงต้องใช้คุยกับนางแล้วแหละ อย่า แม้แต่จะคิดทุกคนเคยได้ยินคำว่าหมาไขลานไหมครับ <laughs> ตอนแรกที่มึงบอกว่าไขลานกูก็นึกว่าไม่ได้ไขลานอย่างนี้จริงๆมุกที่พี่แท่งเล่นมา5 ปีในที่สุดก็เป็นจริงแล้วฮะหมาไขลานแท้ๆโอ้โหเด็กถีบ <laughs> ขนาดนี้กูไม่เรียกถีบหรอก กูเรียกว่าปาร์ตี้อยู่ในท้องนี่นะฮะผมเลยบอกว่าการตั้งครรภ์มันเป็นความยากลำบากสัสๆของมนุษยชาติครับผมทำไมคนไม่ออกลูกเป็นไข่วะ เอาล่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดของชิทโพสเค็มๆของผมในวันนี้ครับผม ทำจนอิ่มอ่ะไม่อิ่มอ่ะหิวคือผมเริ่มทำคลิปนี้ประมาณสัก 2:00ครับผมตอนนี้ 4:40 กว่าแล้วซึ่งก็สมควรแก่เวลาครับผมควรไปได้แล้ว ก็แต่ก่อนไปนะครับผมฝากช่องใหม่เอาไว้ด้วยนะครับผมกอบตอกแตกฮะถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์ประมาณว่าประเภท live stream นะครับผมอย่าลืมตามช่องนี้เอาไว้นะครับผมนั่งคุยกันฟังเพลงและเล่นเกมชิวๆฮะก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามนะครับผมและใครอยากเห็นดูคลิปทุกวันก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมันจะได้แจ้งเตือนนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ